เป็นยังไงคะคุณแม่ขาหลังจากที่บอสโจเขาได้
เพชรเม็ดงาม
มาเขาได้นางเอกใหม่มาแล้ว
ค่ะ
นางเอกใหม่มาแล้วนั่นก็คืออ๋อมแอ๋มเพชรบ้านแพง
ใช่ค่ะ
หลายๆ คนอาจจะรู้จักและก็ยังไม่รู้จักวันนี้ยายสิทธิ์แปดหลอด และยาย่าพาเพลิน
ค่ะ ค่ะ
จะพามาทำความรู้จักอ๋อมแอ๋มเพชรบ้านแพงหรืออ๋อมแอ๋มละไมแสงทอง
ค่ะ ค่ะ
ว่าเพิ่นเป็นไผมาจากใดบางคนรู้จักและบางคนยังไม่รู้จัก
ใช่ค่ะ
วันนี้ยายสิทธิ์แปดหลอดและยาย่าจะพามาทำความรู้จักกับอ๋อมแอ๋มเพชรบ้านแพง
ค่ะ
เพชรเม็ดใหม่ประดับวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนั่นเอง
ค่ะ
เนาะคุณแม่เนาะ
ใช่ค่ะ
ยาย่าสิพามาทำความรู้จักกันเด้อค่ะพี่น้องค่ะยาย่าขอเว้าสู่ฟังเด้อมารู้จักอ๋อมแอ๋มละไมแสงทอง ดีกรีนางเอกหมอลำ ร้องฟ้อนครบเครื่อง อ๋อมแอ๋มหรือนางสาวละไมแสงทองจบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยอุบลราชธานี ไม่ใช่เพียงเริ่มจะทำเป็นครั้งแรก และทำเพราะความสนุกสร้างกระแส แต่ทว่าทุกสิ่งอย่างเริ่มต้นผ่านคืนเดือนปี
อือฮึ
จากความชอบสู่ความรัก ก่อนจะพลิกฟื้นรากเหง้าสายเลือดจนแน่วแน่มั่นคง นี่
นี่
คุณแม่
โอ้โห
นี่ น้องอ๋อมแอมก็คือเขาเนี่ยชื่นชอบอยู่แล้วกับการที่เป็นหมอลำไม่ได้มาเพราะกระแสที่หมอลำเรา
ใช่
fever ตอนนี้
แม่
น้องคือเป็นหมอลำมานานแล้ว
เป็นหมอลำมาโดนแล้วแล้วก็ใฝ่ฝันที่อยากจะเป็นหมอลำมาตั้งแต่ยังน้อยค่ะ
แม่ จุดเริ่มต้นผู้สาวนุ่งซิ่นเริ่มแรกเลย แต่ก่อนหนูไม่ได้ชอบหมอลำแม้ว่าจะมีโอกาสได้สัมผัสในช่วงอายุประมาณ
ค่ะ
14-15 ปี ที่ไปเรียนได้ไปเรียนจากอาจารย์ ผู้ชักชวนเข้าวงการ
ค่ะ
ร้องเพลงเป็นนักร้อง แต่จุดเริ่มต้นของหนูนั้น ชอบทางด้านการร้องเพลง เพลงลูกทุ่งบ้านๆถามว่าทำไมถึงชอบลูกทุ่ง ทั้งๆที่เป็นเด็กสมัยใหม่ เพราะว่าคุณพ่อคุณแม่ท่านชอบฟังเพลงลูกทุ่ง เราก็เลยซึมซับมา และได้รับอิทธิพลมาจากการที่ท่านจะเปิดทั้งขับรถไปและขับรถไปส่งขับรถไปรับเปิดตอนที่อยู่ที่บ้านก่อนที่ท่านจะเสีย
ค่ะ อ๋อ
นั่นก็หมายความว่าคุณพ่อกับคุณแม่ของน้องออมแอมเนี่ย
อ๋อไม่อยู่แล้ว
ได้เสียไม่อยู่แล้ว
อ๋อค่ะ
แต่น้องก็คือซึมซับเพลงลูกทุ่งเนี่ยมาจากคุณพ่อคุณแม่
ค่ะ
ตั้งแต่เป็นเด็กเลย ทั้งไปรับไปส่งที่โรงเรียน
ค่ะ
นี่ เพลงที่ท่านชอบเปิดในยุคนั้นที่พอจะจำความได้ เป็นเพลงของพี่ต่ายอรทัยอัลบั้มแรกเลย
อ่า
อัลบั้มดอกหญ้าในป่าปูน
ค่ะ
เราก็ชอบก็ร้องหัดเรื่อยมา จนเริ่มได้มีการประกวดตอนนั้นป.3 จากนั้นก็ประกวดเรื่อยมา ฝึกมาเรื่อยๆ ซ้อมเองแล้วก็ได้คุณครูที่โรงเรียนสอนร้องบ้าง เพราะเป็นตัวแทนของโรงเรียนก็จะไปร้องงานตามงานมหกรรมต่างๆแต่ไม่เคยได้รางวัลชนะเลิศ
ค่ะ อือฮึ
จนกระทั่งอายุ 15 ปี ช่วงเรียนมต้น ก็ไปประกวดร้องเพลงงานลอยกระทง
ค่ะ
ของจังหวัดอีกตามเคย แต่ครั้งนี้แตกต่างกันออกไป เพราะอาจารย์ลุนลองซอง
ค่ะ
เหตุการณ์ก็คือจะมีจนเป็นจุดเปลี่ยนของน้องแล้วนะคะอันนี้จะเป็นจุดเปลี่ยนของน้องแล้วนะคะ
ค่ะ มีแมวมองแล้ว
แม่นค่ะ เริ่มมีแมวมองมาแล้วเด้ ท่านนำนักร้องมาประกวดด้วยเหมือนกัน ท่านก็เห็นแวว ก็เลยมาชักชวน เขาบอกว่าเสียงหนูเป็นเสียงที่แปลก ไม่เหมือนใคร เป็นเสียงแหบใหญ่ๆ ฟังแล้วมีสำเนียงมีเสน่ห์ถึงอารมณ์
ค่ะ
ก็เลยเกิดการทาบทามติดต่อกัน และได้เซ็นสัญญากับค่าย ลองซองศิลป์อินคอนเสิร์ต นี่
เริ่มเปลี่ยน
เริ่มแล้วค่ะคุณแม่
ค่ะ เริ่มแล้ว
เริ่มมีแมวมองนะคะ พี่น้อง เริ่มมีแมวมองว่าให้เป็นศิลปินกับไปเซ็นสัญญากับลองซองศิลป์อินคอนเสิร์ต
ค่ะ
มีผลงานชื่อว่าเซาหลายใจเด้ออ้าย แล้วก็เดินสายอยู่ถึง 3 ปี จึงยกเลิกสัญญาเนื่องจากเรียนหนักขึ้น
ค่ะ
ในช่วงมัธยมปลาย บทบาทในการเป็นนักร้องก็ห่างไป ยิ่งเรื่องการฟ้อน เรื่องหมอลำ
ค่ะ
ที่พ่อครูเพลงให้ไปศึกษากับแม่ครูกองมี แม่ครูกองมีมาลัยทอง ความสนใจยิ่งหายไปเลย เพราะช่วง ณ เวลานั้นมีความรู้สึกแบบวัยรุ่นทั่วไป
ค่ะ ค่ะ
หมอลำเป็นสิ่งที่เชย เป็นสิ่งที่ล้าสมัย
ในตอนนั้นวันนั้น
มีช่วงหนึ่งช่วงวัยรุ่น ช่วงวัยรุ่น
ความคิดวัยรุ่นค่ะ
แม่น แม่นค่ะ คุณแม่ขา พอมาเรียนมหาวิทยาลัย มหาลัยปี 3 ที่ผ่านมา อยู่ๆ ก็คิดถึงแม่ครูกองมี คุณแม่ครูกองมีที่พูดไปเมื่อกี้นี้
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยเดินทางไปหาคุณแม่ ไปเยี่ยมคุณแม่เพราะไม่ได้ติดต่อเลยตั้งแต่ตอนนั้น
ค่ะ อ่าฮะ
ทีนี้คุณแม่ก็เลยถามว่า ยังจำหมอลำที่ ยังจำกลอนลำที่แม่เคยสอนได้บ่
ค่ะ
คุณแม่ก็เลยให้คุณลุงหมอแคนมาเป่าแคนให้ แล้วก็ลองทบทวนดูหน่อย แต่พอได้ยินเสียงแคนดังขึ้นมา ไม่พูดแล้วขนลุก
เอา มันคือความรู้สึก
ปรากฏว่าจำได้หมด กลับมาโดยอัตโนมัติ
อุ้ย ขนาดทิ้งระยะ
โดยที่เราก็สงสัยในตัวเองอยู่เหมือนกันว่า เพราะเหตุใด เพราะอะไร นี่
นี่แหละ
มันอยู่ในสายเลือดศิลปิน
มันมีอยู่ในสายเลือด
ของดังของเดิมเขาเนาะแม่เนาะยังว่าเนาะ
ค่ะ นี่ล่ะ เห็นบ่ ยายา ขนาดทิ้งระยะทิ้งช่วงไปหลายปีเติบค่ะพี่น้อง ค่ะ พอมีโอกาสก็ยังจำได้คือเก่าจังซี่ล่ะค่ะพี่น้อง เพิ่นเอิ้นว่ามันอยู่ในสายเลือด
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ด้วยความประหลาดใจนั้น ในระหว่างที่ซ้อมๆ ให้แม่ครูท่านฟัง
ค่ะ
ก็เลยอัดคลิปวิดีโอแรกไปโพสต์ในเฟซบุ๊กของตัวเอง ผลปรากฏว่าในคืนแรกทะลุ 200,000 วิว
พุ้นแล้ว
นี่ ผ่านไปอีกเดือนทะลุถึง 2 ล้านวิว
โอ้โห
คนแชร์คนไลค์เยอะแยะไปหมด นี่
นี่ไง
นี่ไงที่หนูเล่าให้คุณแม่ฟังว่า
ค่ะ
ในหลายปีก่อนเนี่ย น้องอ๋อมแอ๋มเนี่ย
ค่ะ
เขาเป็นเน็ตไอดอล เขาเป็นในชั่วข้ามคืนในโซเชียล นี่แหละ คลิปนี้แหละ
เออ
คลิปนี้แหละที่เขาไปร้องแล้วเขาไปฟ้อน อันนี้แหละ คลิปนี้แหละที่คนแชร์กระหึ่มมากว่าสาวสวยเสียงดีคนนี้เป็นใครมาจากไหน
อ๋อ
เป็นวัยรุ่นแท้ๆ ทำไมถึงมาสนใจศิลปะหมอลำวัฒนธรรมอีสานขนาดนี้ นี่คลิปนี้แหละ นี่แหละ
นี่แหละค่ะ
แล้วก็คนไลค์คนแชร์เยอะใช่ไหมคะ แล้วน้องก็คือหมอลำก็เปลี่ยนทุกสิ่งทุกอย่างเลย ก็เลยเกิดความรู้สึกว่า ศิลปะวัฒนธรรมอีสาน การแสดงอีสานที่เรียกว่าหมอลำ มันมีคุณค่า หนูก็เลยเปลี่ยนทัศนคติใหม่ นี่ เปลี่ยนความคิดของตัวเองจากที่เคยบอกว่ามันล้าสมัย มันเชย หันมาตั้งใจที่จะอนุรักษ์ไว้ ก็เลยไปให้คุณแม่สอน ขอเป็นผู้อนุรักษ์อีกครั้งหนึ่ง
โอ้ นี่ ขนลุก
เป็นการกลับมาของอ๋อมแอ๋ม ละไมแสงทองอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ พี่น้อง
นี่ เป็นจังไดแม่ ขนลุกบ่
โอ้ ขนลุกอีหลี
ความเป็นไปเป็นมาของน้องแอ๋มไม่ธรรมดานะคะ
ไม่ธรรมดา
ไม่ธรรมดานะคะ
เขียนเป็นนิยายได้เนาะ
ขอต่อเลยว่า ก็ยอมรับเลยค่ะว่าก็ท้อในช่วงแรกๆ เนาะ หมอลำในช่วงนั้นมันไม่ได้เปิดกว้างนะครับ
มันบ่คือสมัยนี้
วัยรุ่นเนาะ เขาก็สิมองว่าเชย มองว่าอย่างนั้นที่น้องว่าน่ะ ตะกี้ ค่ะ เขาก็มองว่าเชย ล้าสมัยเนาะ น้องก็ยอมรับว่าท้อทั้งในเรื่องมุมมองที่คนอื่น ความคิด เรื่องการฝึกฝน ซึ่งในตอนที่ฝึกที่เรียนจะใช้โทรศัพท์บันทึกเสียงของแม่ครู
ค่ะ
ท่านก็จะร้องออกมาแล้วแกะเนื้อว่าท่อนนี้ร้องยังไงยังไง การร้องต้องร้องทีละท่อนให้ได้ก่อน ต้องใช้ระยะเวลาเป็นเดือนๆ น้องก็ยอมรับเลยว่าท้อมาก ยิ้มแห้งๆ เลยว่าท้อมาก ท้อจริงๆ ทำอย่างไรก็ร้องไม่ได้ ฮ้องบ่ได้แม่ ทำยังไงก็ฝึกไม่ได้ ร้องไม่ได้ มันยากเหลือเกิน น้องก็ยอมรับว่าทนสุดๆ
เกิดความท้อ เกิดความ
แม่นค่ะ
เมื่อยขึ้นมา
แม่น แม่นค่ะ เพราะว่าภาษาอีสานบางคำเป็นคำที่เจาะลึกลงไป เป็นภาษาโบราณที่ไม่ค่อยได้ยินกันเช่น
ค่ะ
กลอนเดินดงชมป่า ท่อนเดียว เดือนหนึ่งเต็มๆ คือยากมาก การร้องหมอลำมันไม่ง่ายเหมือนการร้องเพลงพี่น้อง
แม่นอีหลีค่ะพี่น้อง
นี่ล่ะ
มันคำมันยากกว่ากัน ยากคำ
นี่ น้องก็พูดได้ต่อไปว่าคุณแม่คะ มันมีทั้งสังวาส สังวาสคือท่วงทำนอง สำเนียง มันจะต่างจากการร้องเพลง ร้องเพลงเราร้องแบบไหนก็ได้
ค่ะ
ร้องตามใจเราก็ได้ตามความถนัดเรา
ค่ะ
แต่ว่าหมอลำมันจะมีท่วงทำนองสังวาสกำหนดเอาไว้ นี่
ละเอียดอ่อนเนาะ
ค่ะ มันเป็นศาสตร์ชั้นสูงก็ว่าได้
แม่นค่ะ
เหมือนลิเกอย่างเงี้ยค่ะพี่น้องเหมือนลิเกหมอลำนี่เป็นศาสตร์ชั้นสูงครับศาสตร์ชั้นสูง
ค่ะ ค่ะ
โนราอย่างเงี้ยเป็นศาสตร์ชั้นสูง
ค่ะ
ของประเทศไทยนะแม่เนาะ
ค่ะ
แบบเนี้ยเป็นศาสตร์ชั้นสูงที่จะต้องใช้การฝึกฝนค่อนข้างหนักหน่วง
ค่ะ
แล้วน้องก็สามารถทำได้ แล้วก็อย่างเมื่อกี้ถึงมันมีสังวาสมีท่วงทำนองใช่ไหมคะแม่
ใช่ค่ะ ใช่
เราร้องเพลงแบบไหนก็ได้แต่ว่าหมอลำเขาจะมีท่วงทำนองมีสังวาสที่กำหนดไว้
ค่ะ ค่ะ
เหมือนลำเต้ยจะเป็นทำนองหนึ่ง ลำกลอน ลำล่องก็จะมีอีกท่วงทำนองหนึ่ง
ค่ะ
ซึ่งมันก็จะแยกเป็นปลีกย่อยออกไป นี่น้องก็ว่ามันก็ยาก
ค่ะ
ทิศทางในอนาคตก็ตั้งใจจะทำไปจนถึงที่สุดถ้าเกิดวันหนึ่งเราเติบโตขึ้น
ค่ะ
พอมีศักยภาพในการที่จะช่วยขับเคลื่อนวัฒนธรรมสู่สากล นี่คำนี้ชอบจังเลย ถ้าหากวันหนึ่งเรามีศักยภาพมากพอที่จะขับเคลื่อนวัฒนธรรมสู่สากล
นี่
ก็คือหมายถึงตอนนี้ค่ะพ่อแม่พี่น้อง คุณแม่ขา หมายถึงตอนนี้ค่ะพี่น้อง ที่น้องได้มาเซ็นสัญญาเป็นนางเอกของสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ค่ะ
น้องก็ได้กล่าวแล้วว่าน้องมันเป็นช่วงโอกาสที่น้อง
ต้องรีบ
เหมือนน้องพร้อมแล้วน้องขอคว้าไว้
แม่น
แล้วเพื่อน้องจะได้ขับเคลื่อนวัฒนธรรมเนี่ยหมอลำอีสานของเราไปสู่สากล
ก็คือความฝันของเราเป็น
ใช่ ความฝันของน้องอ๋อมแอ๋มเลยว่าน้องจะสืบสานปณิธานเนี้ยไปต่อไปเรื่อยๆ
ค่ะ
ก็อยากจะทำเป็นทูตวัฒนธรรมในความตั้งใจนี่ อยากจะทำให้วัฒนธรรมเผยแพร่ออกไป แล้วเป็นที่ยอมรับของสังคม ไม่ว่าจะเป็นภาคไหนๆ รวมถึงต่างชาติ ณ ตอนนี้ที่คิดตั้งเป้าหมายไว้ ในส่วนการอนุรักษ์วัฒนธรรม อีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของการต่อยอดความรู้เพราะยังไม่ได้ศึกษาแก่นแท้ๆ
ค่ะ
ของหมอลำเลย กำลังเป็นผู้ศึกษา ความรู้ความสามารถยังไม่ถ่องแท้ ก็ต้องไปศึกษาเพิ่มเติมอีก ตอนนี้ก็มีโอกาสไปเรียนระยะสั้นกับแม่ครูบานเย็นรากแก่นอีกด้วย
โอ้ย สุดยอด นี่ แห่งครู
อันนี้เป็นบางช่วงบางตอนนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากเพจคนลูกทุ่งด้วยนะคะ ที่ให้ข้อมูลยาย่ากับคุณแม่ แม่สิทธิ์แปดหลอดมา
ค่ะ
พี่น้องคะ อยากจะขอถามแม่สิทธิ์แปดหลอด
ว่า
อันนี้ก็คือเป็นบางช่วงบางตอนจากเพจของคนลูกทุ่งที่นำน้องมาลง
ค่ะ
ซึ่งมันเป็นความฝันของน้อง แล้วตอนนี้ความฝันของน้องก็เป็นจริง
ค่ะ เป็นจริงทุกอย่างเนาะ
เพราะน้องได้อยู่กับสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้ว
ค่ะ
การต่อยอดใดๆ ทั้งสิ้นที่น้องได้ฝันไว้ จะเป็นจริงแน่นอน จะเอาหมอลำไปสู่สากล
ค่ะ
การเรียน การรู้เข้าถึงแก่นแท้ของหมอลำ ก็จะอยู่ที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่แหละ
ค่ะ แม่มักหม่องหั้น ความคิดลาวแม่มักหม่องว่าสิพัฒนาหมอลำไปสู่สากล
นั่นแหละ
นี่คือแม่มักช่วงนี้แฮงค่ะ สำหรับ
นี่แหละค่ะพี่น้อง เป็นจังใดคะ มารู้จักอ๋อมแอ๋มเพชรบ้านแพง
ค่ะ
จากอ๋อมแอ๋มละไมแสงทอง
แสงทอง
ใช่ค่ะพี่น้องค่ะ รู้ลึกรู้จริงถึงตัวน้องแล้ว รู้ถึงก้นบึ้งว่าน้องน่ะ
ค่ะ
รักและชอบหมอลำขนาดไหน
ค่ะ
ก็อยากจะฝาก FC น้องอ๋อมแอ๋มเนาะ
ค่ะ
FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงก็ช่วยเป็นกำลังแรงใจให้น้องอ๋อมแอ๋มด้วยนะคุณแม่คะฝากเป็นกำลังหน่อย
ค่ะ ฝากเป็นกำลังใจสานฝันของน้องอ๋อมแอ๋มให้ไปถึงสากล ค่ะ นำสู่หมอร้องหมอลำของเฮาสู่สากลให้ประสบผลสำเร็จค่ะ
ค่ะ
ซอยเชียร์กันหลายๆเด้อค่ะพี่น้อง
เอาละค่ะ ค่ะ พอหอมปากหอมคอรู้จักน้องอ๋อมแอ๋มกันดีแล้ว กับมื้อนี้นะคะ ยาย่าพาเพลินค่ะ
แม่สิทธิ์แปดหลอดค่ะ
จ้ะ ก็ขอลาไปก่อน พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อค่ะ ค่ะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ